สวัสดีครับเพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน อ่าพ่อกันนะครับ มาถึงจังหวัดสมุทรสาครพี่น้อง ตอนนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา อ่ากราบ นมัสการ อ่าหลวง หลวงปู่ แว่นดำพี่น้อง หลวงปู่ใหญ่แว่นดำเนาะแห่งวัดโกรกกากจังหวัดสมุทรสาคร นะครับไปจะพากันไปเบิ่ง นี่คือบันไดนาคพี่น้อง อ่าทางขึ้น พระอุโบสถไม้สักของวัดโกรกกรากพี่น้อง เป็น อ่านาคพญานาคเนาะ ปู ขึ้นมา มาขึ้นมาตาม บันไดพี่น้องเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่พี่น้องยังบ่ได้เรียบร้อยยังบ่สมบูรณ์ใช้งบประมาณหลายครับ บ่มีลิฟต์เด้อพี่น้องเด้อย่างขึ้นบันได นะครับ สั้นที่สามพี่น้อง พระอุโบสถไม้สักทองนี่ จะอยู่สั้นที่สาม นี่เป็นชั้นที่สองพี่น้องเป็นเสา เนาะ ที่เป็น อ่าประดับตกแต่งโดยไม้สักนะครับเป็นชั้นที่สองอยู่พี่น้อง นี่คือทางขึ้นชั้นสามพี่น้องเป็นโบสถ์ไม้สักเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงเลยเป็นไม้สักพี่น้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ นะครับเท่าที่สอบถามเบิ่งกับว่า นำเข้าจากประเทศเมียนมาพี่น้อง เมียนมา คือชั้นที่สามมันคือโตโบสถ์พี่น้อง ยังสร้างบ่แล้วเสร็จ ประดับประดาพี่น้องด้วยไม้สัก ศิลปะ อ่อนจ้อยงดงามพี่น้องได้ ตามกำลังเหตุงานอยู่ งามหลายพี่น้อง บ่ศิลปะแกะสลัก ลวดลายงดงาม โอ้สาธุเป็นบุญที่ได้มาเห็น นะครับ นี่คือด้านหน้าของพระอุโบสถไม้สักพี่น้อง แห่งวัดโกรกกราก จังหวัดสมุทรสาคร เสาเป็นเสาไม้สักทั้งต้นเลยพี่น้อง ไปพาเข้าไปเบิ่งภายใน พื้นนะครับกับปูด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่นะครับ หน้าหน้ากว้างเนี่ยน่าจะเป็นเม็ดเลยแหละครับ นะครับแต่ละแผ่นแต่ละแผ่น นี่ลุงเห็นเสาใหญ่ๆจังสี่ล่ะก็ไม้สักหลายๆนะครับอีกวัดหนึ่งคือวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม แต่ก็มาเห็นอยู่นี่อีกนะครับ เป็นที่ยังที่ อ่า วิจิตรการตาพี่น้องอัศจรรย์ ได้ศรัทธา นะครับของชาวพุทธ ที่มีต่อพระพุทธศาสนาที่มีต่อวัด ต่อเจ้าอาวาส นี่คือไม้สักแกะสลักลวดลายพี่น้อง ที่เพิ่นจะมาติดมาประดับประดา พระอุโบสถหลังนี้เนาะ บรรยากาศนะครับของวัดนี่ก็ อ่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะพี่น้องเด้อขึ้นมาเนี่ยก็สิมีดาดฟ้าเนาะ มีดาดฟ้ายื่นออกมา ให้เฮาได้ย่างชมบรรยากาศ ของแม่น้ำท่าจีนพี่น้อง นี่ นี่ก็สิมีสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กอย่างดีแน่นหนาเลยล่ะยื่นออกมาริมฝั่งของแม่น้ำท่าจีน กลางคืนก็สิประดับประดาโดยหลอดไฟดวงไฟแหละพี่น้องว่ามีสายไฟเต็มอยู่ นี่คือบรรยากาศ ของวัดโกรกกรากจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสมากอะเข้ามานมัสการ มาทำบุญนะพี่น้องเด้อ ซอยกันสร้างวัดว่าอารามบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป สวยงามหลายพี่น้องไม้สักมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะเป็นลำเป็นต้นอยู่ แกะตะกาบออกนะครับ มาประดับประดามาตกแต่งสวยงาม หาเบิ่งได้ยากล่ะพี่น้อง ไม้ต้นใหญ่ๆที่ซุมื้อบ่มีให้เห็นแล้วล่ะยากแล้ว อันนี้คือหลวงพ่อปู่นะครับ ที่อยู่ใน พระอุโบสถ หลังเดิมของ วัดโกรกกราก หรือจะเรียกว่าหลวงพ่อแว่นดำก็ได้ สาธุ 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 ความเป็นมาของ หลวงพ่อแว่นดำหรือ หลวงพ่อปู่นะครับ หลวงพ่อปู่ดั้งเดิมก็ไม่ได้มาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้หรอก ประดิษฐานอยู่ที่ วัดช่องสะเดา แม่น้ำท่าจีนที่เป็นวัดเก่าแก่ร้าง เสร็จแล้วก็ชาวรามันก็ได้อัญเชิญ หลวงพ่อปู่กับ อีกองค์หนึ่งเป็นทองสำริดนะครับ มาล่องมาตามแม่น้ำ ท่าจีน ระหว่างล่องเรือมา ก็เกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก ชาวรามันก็เลยจอดเรือแวะพักอยู่ที่คลองใกล้ๆวัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้อัญเชิญ หลวงพ่อปู่ขึ้นมาหลบฝน นะครับอยู่ริมตลิ่ง พอพายุฝนสงบ จะอัญเชิญหลวงพ่อปู่ เดินทางต่อปรากฏว่ายกไม่ขึ้นนะครับยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น มีชาวรามันคนหนึ่งก็อธิษฐานว่าถ้าหลวงปู่อยากจะอยู่ที่วัดแห่งนี้ประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ก็ขอให้ ยกขึ้นไปประดิษฐานที่พระอุโบสถ พออธิษฐานเสร็จก็ยกขึ้นมานะครับ ปรากฏว่ายกได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นะครับหลวงพ่อปู่ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับประดิษฐานที่วัดโกรกกรากแห่งนี้ สาเหตุที่ว่าบอกว่าหลวงพ่อปู่เป็นหลวงพ่อแว่นดำก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งชาวบ้านโกรกกรากนะครับเป็นโรคตาแดงระบาดทั่วทั้งหมู่บ้านอย่างหนัก ก็เลยมาบนบานศาลกล่าวว่าถ้า โรคตาแดงหายก็จะมาติดทอง ที่ตาของหลวงปู่อย่างนั้นนะครับพอ โรคตาแดงหายทั้งหมู่บ้านชาวบ้านก็เอาทองมาปิด นะครับที่ตาหลวงปู่จนบดบังไปหมดนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เลยออกอุบายไม่ให้คน มา ปิดทองที่ดวงตาของท่านนะครับลูกตาของท่านก็เลยเอาแว่นดำมาสวมใส่แทนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาติดทอง ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นะครับก็เลยเรียกว่าหลวงปู่แว่นดำ คนก็เลยเอาแว่นดำมาถวายแทนการปิดทองตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้อันนี้คือที่มาของหลวงปู่แว่นดำหรือหลวงพ่อปู่นะครับ วัดโกรกกรากแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับไม่มีหลักฐานปรากฏชัดนะครับว่าชื่อว่าวัดอะไรมาก่อนนะครับ เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นวิสุงมาคามในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับเป็นรัชกาลที่สองนะครับก็เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งนะครับ นี่คือประวัติที่ไปที่มาของวัดโกรกกรากกับหลวงพ่อปู่ แว่นดำนะครับแห่งวัดโกรกกราก พี่น้องมาสมุทรสาครก็อย่าลืมแวะเข้ามากราบนมัสการทำบุญนะครับเด้อซอยกันสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหญ่ครับ ของวัดโกรกกรากแห่งนี้ยังบ่แล้วเสร็จพี่น้องยังใส่งบประมาณอีกหลายอยู่เอาสำหรับมื้อนี้ก็พอกันสำนี้สะก่อนจะเดินทางต่อ อ่าพอกันไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ